Genie를 아시나요?
ทุกคนคงจะรู้จักยักษ์ Genie ในตะเกียงวิเศษที่จะออกมาให้พรแก่ผู้ที่ครอบครองตะเกียงนั้นเป็นอย่างดี และเวอร์ชั่นที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีที่สุดก็จะเป็นยักษ์ Genie ตัวสีฟ้าที่ออกมาให้พรแก่อาลาดิน มีเจ้าหญิงจัสมิน รวมไปถึงมีพ่อมดร้ายด้วย อันนั้นก็จะเป็นเวอร์ชั่นการ์ตูนดิสนีย์ แต่ว่าจริงๆแล้วการ์ตูนดิสนีย์มันก็ไม่ใช่ original version ของตัวยักษ์ Genie อยู่ดี เพราะว่าการ์ตูนดิสนีย์เนี่ยเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิทานเรื่องเล็กๆในนิทานเรื่องใหญ่ๆ ที่เรียกว่าอาหรับราตรีหรือพันหนึ่งราตรี ในชื่อภาษาอังกฤษก็คือ The Arabian Night ทุกคนอาจจะงงๆว่านิทานเรื่องเล็กๆในนิทานเรื่องใหญ่ๆคืออะไร คือจะบอกว่าตัวเนื้อเรื่องของพันหนึ่งราตรีเนี้ยมันเป็นเรื่องราวของพระราชาคนหนึ่งที่ถูกพระมเหสีตัวเองนอกใจ แล้วเขาก็ประหารพระมเหสีตัวเองไป แล้วเขาก็คิดว่าผู้หญิงทุกคนบนโลกใบนี้ก็ต้องนอกใจหรือว่าเลวเหมือนกันหมดนั่นแหละ เขาก็เลยจะไม่มอบหัวใจให้ผู้หญิงคนไหนแล้ว เขาก็ได้ทำการเกณฑ์ผู้หญิงมาปฏิบัติพัดวีเขาทุกคืนทุกคืน แต่ว่าพอในรุ่งเช้าอ่ะ เขาก็จะประหารผู้หญิงคนนั้นทิ้งไปซะ ทีนี้ก็จะไม่มีผู้หญิงคนไหนนอกใจเขาได้อีก เพราะว่านางไม่สามารถมีชีวิตเกิน1วันหลังจากที่ปฏิบัติพระองค์ได้ แต่ว่ามีผู้หญิงหนึ่งคนที่นางใช้เล่ห์เหลี่ยมและกลอุบายนิดหน่อย แต่ว่าเป็นในทางที่ดีนะ คือนางเอาตัวรอดโดยการเล่านิทานให้พระราชาคนนั้นฟัง คืนละเรื่อง โดยที่นางจะไม่ให้นิทานจบภายในคืนนะ ก็คือจะให้ไปจบวันถัดไป เพราะฉะนั้นแล้วพระราชาก็จะไม่ประหารนางสักที เพราะว่าอ๋อนิทานยังไม่จบวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปฟังต่อ ผู้หญิงคนนี้ก็เล่าเรื่องไปเรื่อยๆ จนครบ 1001 วัน และพระราชาคนนี้ก็รู้สึกได้ว่าพอฟังนิทานจากนางนิทานมันก็มีทั้งข้อดีข้อคิดคุณธรรมเตือนใจใดๆต่างๆ ก็ทำให้พระราชารู้จักผู้หญิงคนนี้มากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่านางก็เป็นคนดีมีคุณธรรมนะ เพราะว่าฟังจากการเล่าเรื่องนิทานของนาง พระองค์ก็เลยตกหลุมรักนาง แล้วก็ไม่ประหารนางให้นางเป็นพระมเหสีของพระองค์ในที่สุด ไอ้เรื่องราวอลาดินเนี่ยมันคือหนึ่งเรื่องของเรื่องที่ผู้หญิงคนนี้เล่าให้พระราชาฟัง มันก็เลยเรียกว่าเป็นนิทานเรื่องเล็กๆในกรอบของนิทานเรื่องใหญ่ที่ชื่อว่าพันหนึ่งราตรีนั่นเอง ต้นกำเนิดหรือตำนานที่ยาวนานกว่านั้น เชื่อกันว่ายักษ์ Genie มีต้นกำเนิดมาจาก Jinn ที่เป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติในศาสนาอิสลาม หรือจะเรียกว่าเป็นจิตวิญญาณหรือภูตก็ได้ ซึ่งตัว Jinn เองคนเราไม่สามารถรับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้ง 5 ก็คือเราไม่สามารถมองเห็นหรือว่าสัมผัสถึง Jinn ได้ เว้นแต่ตัว Jinn เองอยากจะมาปรากฏให้คนเห็นเท่านั้น โดยที่ Jinn ถูกเชื่อว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ ที่เล่าขานกันมายาวนานในโลกตะวันออกกลางและโลกศาสนาอิสลาม ผู้คนเชื่อกันว่าพวก Jinn ถูกสร้างขึ้นมาจากไฟไร้ควัน จึงมีพลังวิเศษเหนือมนุษย์ เช่นสามารถวาร์ปไปมาได้ หายตัวได้ เข้าสิงสรรพสิ่งต่างๆได้ มีพลังวิเศษเหนือมนุษย์ มีกำลังมากกว่ามนุษย์ รวมถึงเหาะเหินเดินอากาศได้ ซึ่งพวก Jinn เหล่านี้จะอาศัยอยู่ในโลกคู่ขนานกับมนุษย์มาตั้งแต่โบราณโบราณและ Jinn แต่ละตัวเนี้ยเขาก็เหมือนมนุษย์คนหนึ่งก็คือมีทั้ง Jinn ที่ทำความดีและ Jinn ที่ทำความชั่ว โดยมากแล้วคนเราจะมี perception หรือว่ามองว่า Jinn เป็นสิ่งที่น่ากลัวและควรระมัดระวังมากกว่า อย่างที่บอกไปว่า Jinn เขาถูกสร้างมาจากไฟไร้ควัน เขาจึงมีความสามารถในการเข้าสิงสิ่งต่างๆ รวมถึงเข้าสิงมนุษย์ด้วย ผู้ที่ถูก Jinn สิงก็จะมีอาการผิดปกติแสดงพฤติกรรมที่ไม่ใช่ตัวของตัวเอง หลายเรื่องเล่ากันว่า Jinn ทำให้ผู้ที่ถูกสิงพูดภาษาแปลกๆที่ไม่ใช่ภาษาคน แล้วก็รวมไปถึงบางทีคนนั้นก็จะมีแรงกายหรือร่างกายที่แข็งแรงเกินกว่ามนุษย์ทั่วไป อันนี้เขาก็เป็นเรื่องเล่าทางศาสนาแล้วแต่ความเชื่อแต่ละบุคคล ที่อยู่อาศัยของ Jinn ในปัจจุบันเนี้ยคนเราเชื่อกันว่า Jinn จะสิงอยู่ตามที่เปลี่ยวหรือที่น่าขนลุกหรือที่ที่แรนแค้นห่างไกล เช่น ทะเลทราย ถ้ำ สุสาน ซากปรักหักพังต่างๆ หรือพื้นที่ที่ถูกทิ้งร้างไว้นั่นเอง อีกความสามารถหนึ่งที่ได้บอกไปแล้วก็คือ Jinn ยังสามารถแปลงร่างได้ โดยส่วนใหญ่แล้ว Jinn จะแปลงกายเป็นสัตว์ต่างๆ เช่น หมาดำ งู หรือลา แม้กระทั่งบางทีเขาก็สามารถแปลงร่างกลายเป็นมนุษย์เพื่อมาหลอกล่อหรือหลอกลวงผู้คนทั่วไปได้ด้วย แม้ Jinn จะมีพลังวิเศษที่เหนือกว่ามนุษย์ แต่ว่า Jinn ก็ไม่ได้เป็นอมตะ แต่เพียงแค่มีอายุขัยที่ยืนยาวกว่ามนุษย์เท่านั้นเอง มีวงจรการเกิดแก่เจ็บตายเหมือนมนุษย์เช่นกัน และ Jinn ก็ยังสามารถเลือกนับถือศาสนา หรือทำพิธีกรรมตามศาสนาเหมือนมนุษย์ได้อีกด้วย แต่อย่างที่บอกไปว่าตัว Jinn เองก็มีทั้ง Jinn ที่ทำความดีและ Jinn ที่ชั่วร้าย เพราะฉะนั้นในด้านดีๆของ Jinn บางที Jinn ก็เข้าสิงคนเราและคนเราก็สามารถทำนายหรือมองเห็นอนาคตใดๆเหล่านี้ได้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้ว Jinn ก็ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ไม่ดีเสมอไป รวมถึงอย่างที่บอกไปว่า Jinn ก็อยู่รอบตัวเราใช่ไหม Jinn ที่ดีก็จะปฏิสัมพันธ์กับคนในลักษณะดีๆ เช่นมีปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของการเป็นมิตรเป็นเพื่อนช่วยเหลือกันป้องกันรวมไปถึงแต่งงาน แต่ในทางกลับกันถ้า Jinn ตัวนั้นน่ะเป็น Jinn ที่มุ่งร้ายหวังร้าย การเข้าสิงหรือว่าการปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ก็จะเป็นเรื่องร้ายๆ เช่นการเข้าสิงทำให้เกิดอาการเจ็บป่วย หรือว่าบางที Jinn ก็สามารถลักพาตัวมนุษย์รวมไปถึงขั้นสังหารมนุษย์ได้เลยทีเดียว จะเห็นได้ว่า Jinn แต่ละตนมีความแตกต่างกันมาก ทั้งทำดีทั้งทำชั่ว ในทางศาสนาอิสลามเขาจึงแบ่ง Jinn หลักๆออกมาได้เป็น 10 ประเภท หนึ่งเลยคือ Jinn ที่เรียกว่ามาริด เป็น Jinn ที่มีพละกำลังแรงกายสูง มีความเกี่ยวข้องกับธาตุน้ำ ความแข็งแกร่งเหล่านี้สามารถก่อความวุ่นวายหรืออันตรายได้ มักเป็น Jinn ที่ไม่เชื่อฟังกระด้างกระเดื่อง แต่เขาก็จะไม่ชอบปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ 2. Jinn ที่เรียกว่าอิฟรีต จะเป็น Jinn ที่มีความแข็งแกร่งเหมือนกัน แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือมีความฉลาดแกมโกงเพิ่มขึ้นไปด้วย Jinn ตัวนี้จะเกี่ยวข้องกับธาตุไฟ มักปรากฏในนิทานพื้นบ้านในฐานะผู้ที่สามารถให้พร เป็นผู้ที่ทำงานให้ก็คือเหมือนเป็นทาสรับใช้ของมนุษย์ แต่ว่าก็จะก่ออันตรายได้หากถูกยั่วยุจาก Jinn ที่ไม่ดี ประเภทที่ 3 Jinn ประเภทนี้เรียกว่ากูล เป็น Jinn ที่เกี่ยวข้องกับสุสานหรือสิ่งสถิตตามที่รกร้างต่างๆ มักถูกพรรณนาหรือว่าถูกมองว่าเป็นปีศาจร้ายที่คอยกินเนื้อคนตายหรือลักขโมยทรัพย์สินของมนุษย์ สามารถเปลี่ยนรูปร่างเป็นทั้งสัตว์ หรือบางทีก็เปลี่ยนรูปร่างเป็นมนุษย์ได้เหมือนกัน Jinn ประเภทที่ 4 เรียกว่าศิละ เป็น Jinn ที่มีความเกี่ยวข้องกับธรรมชาติ เรียกได้ว่าเป็นผู้พิทักษ์หรือผู้ดูแลสถานที่นั้นๆ เช่นภูเขา ป่า หรือว่าถ้ำ Jinn ประเภทนี้เชื่อว่าเป็นอันตรายน้อยที่สุด แล้วก็มีความเมตตาต่อมนุษย์มากที่สุดด้วย Jinn ประเภทที่ 5 เรียกว่าชัยทร เป็น Jinn ที่มีความกระด้างกระเดื่องและชั่วร้ายเป็นอย่างมาก Jinn ประเภทนี้เป็น Jinn ที่เลือกหนทางของการไม่เชื่อฟังพระเจ้า พวกเขาจึงได้ชื่อว่าเป็นปีศาจร้ายที่พยายามจะชักจูงมนุษย์ให้หลงผิดไปทำบาป Jinn ประเภทที่ 6 เรียกว่าการีน เป็น Jinn ที่เป็นเพื่อนร่วมทางหรือเป็นคู่หูของมนุษย์เรามาตั้งแต่เกิด ซึ่งแต่ละคนก็จะมี Jinn คู่หูของตัวเอง 1 คน โดยที่ Jinn ตัวเนี้ยก็จะมีอิทธิพลต่อความคิดของมนุษย์ การกระทำรวมไปถึงการตัดสินใจของมนุษย์คนนั้นๆ Jinn เนี้ยเป็น Jinn ที่ดีหรือ Jinn ที่ไม่ดีก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่า มนุษย์คนนั้นน่ะถูกกระตุ้นให้กระทำไปในทางใด Jinn ประเภทที่ 7 เรียกว่าฮาติฟ เป็น Jinn ที่ไม่มีรูปร่างทางกายภาพ เป็นเหมือนเพียงเสียงลมหรือว่าเสียงเลียนแบบของคนที่เรารักเพื่อหลอกล่อมนุษย์ Jinn ประเภทที่ 8 เรียกว่าชิก Jinn ชนิดนี้จะปรากฏในรูปลักษณ์ของชายครึ่งตัวมีขาเดียวและแขนเดียว Jinn ประเภทที่ 9 เรียกว่าอามีน เป็น Jinn ที่มักอาศัยอยู่ในบ้านเรือนของมนุษย์ Jinn ชนิดสุดท้าย Jinn ประเภทที่ 10 เรียกว่ายาซูม เป็น Jinn ที่เกี่ยวข้องกับการนอนหลับ และถูกมองว่าเป็นสาเหตุของภาวะผีอำ ตามตำนานและการตีความของโลกมุสลิมกล่าวว่าพระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง พระองค์ทรงสร้างเหล่าทวยเทพ ให้ปกครองอยู่บนสวงสวรรค์ และสร้าง Jinn ลงมาปกครองยังโลกใบนี้ โดยพระองค์ทรงสร้างความแตกต่างระหว่าง Jinn และเหล่าทวยเทพ โดยที่ Jinn มีสิทธิ์ ที่จะเลือกบูชาเคารพพระเจ้า หรือไม่เคารพพระเจ้าก็ได้ แต่เหล่าทวยเทพไม่มีสิทธินั้น เหล่าทวยเทพได้แต่ทำตามคำสั่งและเชื่อฟังพระเจ้าเพียงอย่างเดียว อย่างที่กล่าวไปว่าชนเผ่าหรือสายพันธุ์ของ Jinn นั้นสามารถเลือกที่จะเชื่อฟังหรือไม่เชื่อฟังพระเจ้าก็ได้ จึงทำให้มี Jinn ที่เป็น Jinn ที่ดีและ Jinn ที่ชั่วร้าย หนึ่งในบรรดา Jinn ที่เคารพและบูชาพระเจ้าเป็นอย่างมาก นั่นคือ Iblis จำชื่อ Iblis กันให้ดีๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนสำคัญของเรื่องนี้ ตัว Iblis เองเขาเป็นผู้ที่บูชาพระเจ้าอย่างจริงจัง จนกระทั่งสามารถบินขึ้นไปบนสวงสวรรค์อยู่ร่วมกับบรรดาเหล่าทวยเทพได้ อย่างที่ได้กล่าวไปว่าบนโลกมีทั้ง Jinn ที่ดีและ Jinn ที่ชั่วร้าย เหล่า Jinn ที่ชั่วร้ายได้ก่อความวุ่นวาย คอร์รัปชัน และหลงผิดในการไม่เชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าจึงตัดสินใจส่งเหล่าทวยเทพและเทวดาลงมาลงโทษ Jinn ที่ก่อความวุ่นวาย โดยตัว Iblis เองก็ขออาสาที่จะลงไปกับเทวดาเหล่านั้น พระเจ้าทรงอนุญาต Iblis พร้อมกับเทวดาจึงได้สังหาร Jinn บนโลกออกไปเป็นจำนวนมาก เหลือไว้เพียงแต่ส่วนน้อยเท่านั้นที่เป็น Jinn ที่ดี หลังจากปราบปรามเหล่า Jinn เรียบร้อยแล้ว Iblis และเทวดาก็ได้กลับไปอยู่บนสวงสวรรค์เช่นเดิม ทุกคนอย่าเพิ่งสับสน Iblis เป็น Jinn ไม่ใช่เทวดา เพราะเนื่องจาก Iblis มีความสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเชื่อฟังพระเจ้าหรือไม่เชื่อฟังพระเจ้าก็ได้ นั่นคือสิ่งสำคัญที่ Iblis นั้นแตกต่างจากเหล่าเทวดา ต่อมาอีกราว 1,000 ปี พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาจากดิน และทรงให้ชีวิตสติปัญญา ทำให้มนุษย์สามารถเรียกชื่อสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ได้ถูกต้อง รวมไปถึงมีสติปัญญาในการคิดค้น สร้างนวัตกรรม เพื่อให้ตัวเองได้ดำรงชีวิตและเผ่าพันธุ์ต่อไป ในขณะที่พระเจ้าสร้างตัว Jinn ขึ้นมาจากไฟไร้ควันทำให้พวกเขาไม่จำเป็นที่จะต้องมีสติปัญญาในการคิดค้นนวัตกรรมเพื่อเอาตัวรอด เพราะพวกเขาเหล่านั้นสามารถมีชีวิตอยู่รอดด้วยตัวเองอยู่แล้ว พระเจ้าได้ประกาศอย่างเปิดเผยว่าจะทรงให้มนุษย์เป็นผู้ปกครองบนโลก ซึ่งหมายความว่านับจากนี้ไป มนุษย์จะมีอิทธิพลสูงสุดบนโลก แม้ว่า Jinn จะมีอิทธิพลเช่นกันแต่ก็เทียบไม่ได้กับมนุษย์เลยในแง่อิทธิพลโดยรวม เพราะมนุษย์เฉลียวฉลาดกว่า Jinn เป็นอย่างมาก แม้ว่า Jinn จะเคลื่อนไหวได้ไวกว่า มีอายุที่ยืนยาวกว่า และไม่สามารถมองเห็นได้ แต่โดยรวมแล้ว สติปัญญาที่มนุษย์ได้รับนั้นก็เหนือกว่า Jinn เป็นอย่างมาก พระเจ้าจึงทรงทดสอบเหล่าเทวดาและ Iblis ครั้งใหญ่ โดยการตรัสสั่งให้เทวดาและ Iblis ก้มลงกราบแก่มนุษย์คนแรกที่ชื่อว่าอาดัม การกราบครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการกราบเพื่อเคารพบูชา แต่เป็นการกราบเพื่อแสดงความเคารพอย่างสูงส่ง เนื่องจากพระเจ้าได้ประทานคุณสมบัติอันยิ่งใหญ่ให้แก่มนุษย์คนแรก ที่ยิ่งใหญ่กว่า Iblis และเหล่าเทวดา ในขณะนั้น เทวดาทุกองค์ก้มกราบโดยพร้อมเพรียงกัน เนื่องจากว่าเทวดาไม่มีสิทธิ์ขัดคำสั่ง แต่ Iblis กลับยืนนิ่งและปฏิเสธที่จะทำตามคำสั่งของพระเจ้า เขาเต็มไปด้วยความโกรธและความอิจฉาริษยาต่อมนุษย์ สิ่งที่เกิดขึ้นในใจของ Iblis คือ เขาทุ่มเททุกอย่างบูชาพระเจ้ามาอย่างเป็นเวลานาน แต่แล้วเขากลับเห็นว่ามนุษย์ได้รับทุกสิ่งทุกอย่างไปอย่างง่ายดาย ราวกับเป็นของขวัญจากพระเจ้าโดยที่ไม่ต้องพยายามใดๆเลย นี่ก็คือจุดที่ทำให้ Iblis เกิดความอิจฉาริษยา และ Iblis รู้สึกว่าตำแหน่งในการปกครองโลก ที่พระเจ้ามอบให้มนุษย์ควรเป็นของเขา และสิ่งนี้แหละแสดงว่า Iblis ไม่เชื่อฟังพระเจ้า เพราะว่าเขาขัดขืนคำสั่งของพระเจ้า คือพระเจ้าอยากประทานสิ่งใดแก่ผู้ใดก็เป็นสิทธิสูงสุดของพระเจ้า ไม่มีใครคนใดสามารถมาบอกได้ว่าผู้ใดควรยิ่งใหญ่กว่าใคร เพราะสิ่งเหล่านั้น พระเจ้าเป็นผู้กำหนดได้แค่เพียงผู้เดียว การไม่เชื่อฟังครั้งนั้นกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ Iblis ถูกขับออกจากความเมตตาของพระเจ้า และนับตั้งแต่นั้น Iblis จึงถูกเรียกว่าชัยทอนหรือซาตานที่เป็นศัตรูของพระเจ้าและศัตรูของมนุษย์ตลอดไป หลังจากที่ Iblis ถูกขับไล่ Iblis ก็ได้ปฏิญาณตนต่อหน้าพระผู้เป็นเจ้าว่าจะทำให้เหล่าลูกหลานของมนุษย์หลงผิดไปจากหนทางที่ถูกต้อง หลงผิดไม่เชื่อฟังพระเจ้า และนั่นคือการเริ่มต้นของการต่อสู้ชั่วนิรันดร์ระหว่างความดีและความชั่ว โดยมนุษย์จะตกอยู่ท่ามกลางการล่อลวงของ Iblis และเหล่าซาตานผู้ติดตามของเขาตลอดไป และในปัจจุบันก็ยังเชื่อกันว่า Jinn หรือ Iblis ยังอยู่รอบตัวเราเพียงแต่ไม่ปรากฏตัวให้เราเห็น และยังจะคอยชักจูงเราไปในทางที่ไม่ดีซะเป็นส่วนใหญ่ แต่อย่างที่บอกนะคะ ว่า Jinn มีทั้งดีและชั่ว เราก็ต้องไปลุ้นและติดตามต่อกันว่า Jinn Woo Bin ของเราในเรื่องจะเข้าหานางเอกแบ Suzy ของเราในรูปแบบไหน จะเป็น Jinn ที่มาแบบร้ายหรือว่ามาแบบดี เราต้องไปติดตามต่อกันใน Genie Make a Wish ฉายใน Netflix วันที่ 3 ตุลาคมนี้ค่ะ
그 눈으로는 사탄이야.
ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความสนใจในประวัติศาสตร์ เหตุการณ์จริง หรือตำนานที่มาสำคัญของตัวละครตัวไหนในซีรีส์ดัง สามารถบอกกันมาได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เราจะมาทำการดูซีรีส์ให้ได้สาระเพิ่มขึ้นไปกับช่องสาระ Series อย่าลืมกด Like และ Subscribe กันด้วยนะคะ